วันหมดอายุของยาสามารถดูและตรวจสอบได้ยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นยาที่มีระบุชัดเจนนะคะ หรือยาที่ระบุแค่เดือนและปี ยาที่มีการแบ่งบรรจุออกมาจากแผงหรือกระปุกนับเม็ด ยาเฉพาะบางอย่างเช่นน้ำตาเทียม ยาหยอดตาที่มีอายุจำกัดหลังจากเปิดใช้ค่ะ วันนี้เภสัชมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงณชนกบุญอนันทนสาร จากช่องทาง TikTok เภสัชหมิวบึงทองฟาร์มาซี หรือช่องทาง Facebook เภสัชหมิววรยา วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการดูวันหมดอายุกันค่ะ
สำหรับกล่องยาหรือแผงยาที่มีวันหมดอายุระบุชัดเจน กล่องยาด้านบนและแผงยาด้านล่าง หมดอายุวันที่ สิบเจ็ด เดือนห้า สองหก และ สิบสอง เดือนสี่ สองแปด หมายถึงหมดอายุวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบหก และ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบแปด ตามลำดับค่ะ เอ็ม เอฟ จี ย่อมาจาก Manufacturing Date หมายถึงวันผลิต และ อี เอ็กซ์ พี Expiry Date หมายถึงวันหมดอายุ ระบุวันหมดอายุเดือน หก ปี สองพันยี่สิบห้า หมายถึงหมดอายุสิ้นเดือนมิถุนายน ก็คือ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง กรณียาแบ่งบรรจุ เช่นยานับเม็ดนะคะ กรณีนี้จะมีอายุ หนึ่ง ปีหลังจากเปิดกระปุกยา
เช่นเดียวกันกับยาที่แกะออกมาจากแผงยานะคะ หลังจากแกะออกมาก็มีอายุเพียงหนึ่งปีเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ยังมียาหยอดตาและน้ำตาเทียมแบบขวดที่หลังเปิดใช้จะอยู่ได้หนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ หรือน้ำตาเทียมแบบหลอดนะคะ หลังเปิดใช้อยู่ได้ไม่เกินหนึ่งวันค่ะ หรือยาน้ำเด็กแบบผงที่นำมาผสมน้ำโดยทั่วไปแล้ว หลังจากผสมจะมีอายุอยู่ได้ไม่เกิน เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะ และขึ้นอยู่กับตัวยาด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเภสัชกรใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ We care for everyone เภสัชกรทั่วไทยห่วงใยทุกคนค่ะ